มาต่อกันที่เรื่องของรถโดยสารสาธารณะกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะปกติเนี่ยถ้าเราได้โดยสารรถเมล์นะคะก็จะพบนะคะว่าถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยกรมธรรม์ที่คุ้มครองจะเป็นประเภทที่สามนะคะที่คุ้มครองเฉพาะบุคคลภายนอกและจะจ่ายเงินเฉพาะกรณีที่เสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอวัยวะเท่านั้นล่าสุดค่ะทางคปภ.กับขสมก.ก็เลยร่วมมือกันนะคะผลักดันที่จะเพิ่มความคุ้มครองขึ้นมาให้กับทั้งผู้โดยสารผู้ขับขี่แล้วก็สามารถที่จะจ่ายเงินได้ในกรณีบาดเจ็บด้วยค่ะ โดยกรมธรรม์ดังกล่าวนะคะจะขยายความคุ้มครองการเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้โดยสารและคนขับในกรณีที่เกิดการบาดเจ็บเสียหายทรัพย์สินและค่ารักษาพยาบาลซึ่งจะทำในส่วนของรถเมล์ขสมก.ก่อนจากนั้นก็จะขยายไปยังรถร่วมโดยสารเอกชนรถตู้โดยสารสาธารณะและรถสองแถวจากปัจจุบันนะคะการทำประกันภัยรถเมล์ของขสมก.จะให้ความคุ้มครองอยู่บนพื้นฐานของการประกันภัยรถยนต์ประเภทสามซึ่งกำหนดความคุ้มครองแก่บุคคลภายนอกเฉพาะความเสียหายต่อชีวิตและร่างกาย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อคนและความเสียหายต่อสินทรัพย์สูงสุด หนึ่งล้านบาทต่อครั้งรวมถึงคุ้มครองกรณีอุบัติเหตุส่วนบุคคลเฉพาะกรณีเสียชีวิตเสียอวัยวะทุพพลภาพแก่ผู้ขับขี่ หนึ่งแสน บาทแต่ว่ายังไม่ได้คุ้มครองผู้โดยสารกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะดังนั้นถ้าผู้โดยสารเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกับทางรถขนส่งสาธารณะก็จะต้องไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยตัวเองรวมถึงค่ารักษาพยาบาลด้วยนะคะกับทางขสมก.ซึ่งใช้เวลานานทีเดียวเพื่อดำเนินการดังกล่าวแนวทางการแก้ไขค่ะคปภ.จึงเสนอให้ขสมก.เพิ่มความคุ้มครองให้กับคนขับรถนะคะในวงเงินมากกว่า หนึ่งแสน บาทรวมถึงเพิ่มความคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้โดยสารรายละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจากการโดยสารรถของขสมก.ไม่ว่าจะเป็นการพลัดตกจากรถจนขาหักขาพลิกการถูกประตูหนีบรวมจนถึงการถูกลุกหลงจากการทะเลาะวิวาทของผู้โดยสารหรือนักเรียนตีกันบนรถเมล์ด้วยเพราะว่าปัจจุบันค่ารักษาพยาบาลมีค่าใช้จ่ายสูงมากทีเดียวนะคะและยังช่วยลดเวลาไม่ต้องให้ประชาชนไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับขสมก.อีกด้วยซึ่งก็จะดำเนินการให้เกิดความเป็นธรรมและทำให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าจะสามารถบังคับใช้ได้เมื่อไหร่นะคะสุดท้ายก็จะดีทั้งกับทางด้านของผู้โดยสารเองผู้ขับขี่เองนะคะแล้วก็ผู้คนที่อยู่บนท้องถนนด้วยแต่ที่ดีที่สุดก็คือการขับรถด้วยความไม่ประมาทค่ะ